ปลุกพลัง The Kop ในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่สนมาดริดพ่อแม็กอลิสเตอร์ยันลูกชายสุดแฮปปี้กับหงส์แดง คาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์พ่อและเอเย่นต์ส่วนตัวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่าลูกชายยังมีความสุขดีในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะมีข่าวลือว่าได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดก็ตาม ดาวเตะในวัย 26 ปีนะครับย้ายจากไบรตันมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมกับเป็นหัวใจสำคัญภายในทีมในทันทีโดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ 90 เกมซัดไป 13 ประตูและกำลังจะพาทัพหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้อีกด้วย ก็ได้ด้วยกันนะครับจากผลงานดังกล่าวทำให้มีข่าวลือว่ามาดริดอยากได้ตัวแม็กอลิสเตอร์ไปร่วมงานในอนาคตแต่ล่าสุดนะครับคาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์ยืนยันว่าลูกชายของตนยังมีความสุขดีที่ได้สวมเสื้อหงส์แดงต่อไปพร้อมกับให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คาร์ลอสกล่าวว่าตอนนี้ผมไม่คิดว่าเขาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างอเล็กซิสมีความสุขมากกับที่ที่เขาอยู่และอาศัยอยู่ในแถบแมนเชสเตอร์และเป็นเพื่อนที่อาศัยอยู่ในแถบเดียวกันกับเขาคือแอนดี้โรเบอร์สันโจโกเมสและห่างออกไป 4 ช่วงตึกคือเลซันโดมาร์ติเนสอเล็กซิสพูดภาษาอังกฤษได้ดีเข้าใจกฎของเกมที่นี่เป็นอย่างดีและพูดคุยกับผู้คนได้ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเขาและนั่นคือเหตุผลที่การปรับตัวจึงง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ นอกจากนี้คาร์ลอสยังเล่นถึงความทรงจำในช่วงเจรจาย้ายทีมของอเล็กซิสจากไบรตันไปยังลิเวอร์พูลด้วยว่าการพบกันครั้งแรกเจอร์เก้นคล็อปอธิบายให้ผมฟังว่าผมเห็นอะไรในตัวอเล็กซิสและทำไมเขาถึงต้องการเขาเราคุยกันอย่างสนุกสนานมากๆตอนที่เราคุยกันในครั้งแรกนั้นผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้และมีล่ามที่ทำงานในสโมสรลิเวอร์พูลถามผมว่าผมเห็นอะไรบ้างหลังจากที่ลิเวอร์พูลแพ้เรอัลมาดริด 5-2 ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ผมบอกเขาไปว่าพวกเขามีปัญหาใหญ่เพราะผู้เล่นต้องเข้าใจวิธีการประกบฝ่ายตรงข้ามล่ามฟังผมแล้วบอกว่าเขาไม่สามารถบอกเหตุผลนี้กับเจอร์เก้นคล็อปได้ผมเลยบอกให้เขาพูดไปเลยเพราะผมจะอธิบายให้เขาฟังจากนั้นผมบอกกับเจอร์เก้นเป็นภาษาอังกฤษและเขาก็ถามผมว่าผมหมายถึงอะไร ผมบอกว่านักเตะลิเวอร์พูลต้องเข้าปะทะผู้เล่นมาดริดทุกจังหวะไล่กดดันไล่บีบเข้าถึงตัวผลักหรือกอดแม้มันไม่มีทางที่จะควบคุมพวกเขาได้จากระยะ 2 เมตรก็ตามแต่นั่นเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขาเสียไปถึง 5 ประตูเจเก้นมองหน้าผมและบอกว่าผมพูดถูกเขาจะยึดตามคำแนะนำนั้นและนั่นคือช่วงเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์กับเขาคาร์ลอสกล่าวทิ้งท้าย ด่วนมิลานติดต่อโคมูโซจับตาเคียซ่าเจฟเฟมองกังด้านะครับผู้อำนวยการสโมสรเอซีมิลานได้ติดต่อกับเอเย่นของปีเอโตรโคมูโซกองหลังฟิออเรนติน่าและกำลังติดตามเฟเดริโกเคียซ่าปีกลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดมิลานนะครับจะมีการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ในเร็วๆนี้แต่มองกาด้าผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคได้ระบุถึงการเสริมทีมที่เป็นไปได้บางส่วนสำหรับฤดูกาล 2025-2026 เอาไว้แล้ว ตามการรายงานจากกาโชเมกาโตเปิดเผยว่าผู้อำนวยการชาวฝรั่งเศสที่ชอบในตัวโคมูโซกองหลังทีมชาติอิตาลีของฟิออเรนติน่า รายงานระบุว่ามองกาดาได้ติดต่อกับเอเย่นของกองหลังรายนี้แล้วเพื่อสอบถามถึงโอกาสคว้าตัวเขาแต่ทว่ายังต้องรอดูว่าฟิออเรนติน่าจะยอมขายโคมูโซหรือไม่เนื่องจากเคยปฏิเสธข้อเสนอ30ล้านยูโรจากนาโปลีมาแล้วในเดือนมกราคม รายงานเพิ่มเติมมากขึ้นในอิตาลีชี้เห็นว่ามิลานพยายามฟื้นคืนแกนหลักชาวอิตาลีภายในทีมสำหรับฤดูกาล 2025-2026 ก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงเคียซ่าว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้สำหรับฤดูกาลหน้าซึ่งกาโชเมกาโตก็ยืนยันว่าเคียซ่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่มองกาดาจับตามองอยู่เช่นกัน ในกรณีนี้ยังไม่มีการติดต่อใดๆกับลิเวอร์พูลหรือเอเย่นของนักเตะอย่างฟาริส ลามาดานีซึ่งมีรายงานว่าถึงความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมกับมองกาดานะฮะ ขอให้ความสนใจนะครับเคียซ่า สำหรับ AC มิลานนะฮะ บัลลงดอร์ก็เท่านั้นซาลาห์รับแชมป์ร่วมกับทีมมีความหมายที่สุด คิวแชมป์สำคัญกว่าโมเมซาลาห์นะครับดาวยิงลิเวอร์พูลยืนยันความสำเร็จส่วนตัวกระแทบไม่มีความหมายหากทีมไร้แชมป์ หลังนักเตะมีลุ้นรางวัลคว้าบัลลงดอร์ โมซาลาห์นะครับกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลจากฝูงอังศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษออกโรงเปิดใจว่าความสำเร็จส่วนตัวของตนแทบไม่มีความหมายอะไรเลยหากทีมไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ ดาวยิงทีมชาติอียิปต์นะครับซึ่งเพิ่งขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปกับหงแดงไปจนถึงปี 2027 พร้อมรับค่าเหนื่อยเพิ่มเติมจากสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ 15.4 ล้านบาทขึ้นไปอยู่ที่แตะ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ 17.6 ล้านบาท ซาลาห์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับลิเวอร์พูลโดยการซัดไป 27 ประตูกับ 17 แอสซิสต์จากการลงสนาม 31 เกมในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ส่งผลให้ต้นสกัดมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีลุ้นคว้าบัลลงดอร์ อย่างไรก็ตามนะครับบังโมยืนยันว่าความสำเร็จของทีมเป็นเรื่องที่มีความหมายมากที่สุดมากกว่าความสำเร็จส่วนตัวมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแต่ผมภูมิใจหากทีมเราคว้าแชมป์เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผม เมื่อคุณคว้าชัยชนะอะไรบางอย่างร่วมกับทีมและยิงประตูได้มากมายโดยที่คุณมีส่วนเกี่ยวข้องนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนจดจำการได้รับรางวัลส่วนตัวแต่ไม่ได้แชมป์อะไรเลยร่วมกับทีมมันไม่ได้รู้สึกดีเลยซาลาห์ระบุทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลเหนือกว่าทุกทีมเดินหน้าคว้าตัวนักเตะอิตาลีค่าตัวสูงสุด มีรายงานล่าสุดเปิดเผยนะครับว่าแมนซิตี้เคยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะที่รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะอิตาลีที่มีค่าตัวสูงที่สุด ในวงการลูกหนังปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าทุกทีมและมีโอกาสคว้าตัวมากที่สุดในการบรรลุข้อตกลง คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลและแมนซิตี้นะครับจะเป็น2สโมสรที่ทุ่มเงินซื้อนักเตะมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการนี้แมนซิตี้ได้เริ่มเสริมทัพไปแล้วเมื่อเดือนมกราคมผ่านมาถึง4รายซึ่งมีโอมานมามุดเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนั้น ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลเพิ่งเซ็นสัญญานักเตะเอาฟิลเพียงรายเดียวเท่านั้นในช่วง3ตลาดการซื้อขายนักเตะที่ผ่านมานั่นคือฟาเรดิโก เคียซ่าแต่ด้วยสถานการณ์ที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเตรียมย้ายออกไปอันเดียโรเบอร์สันเริ่มโรยลาความจำเป็นในการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและกองกลางรวมถึงการหาตัวแทนของดาร์วินนูนเยสที่อาจจะย้ายทีมทำให้การคาดการณ์ว่าจะมีผู้เล่นเข้ามาใหม่สู่ทีมอย่างน้อยถึง5ราย รายงานจากล่าสุดนะครับของกัตเชลตาโดโลสปอร์ตระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองนักเตะอิตาลีที่มีค่าตัวสูงสุดซึ่งไม่น่าจะมีมูลค่าน้อยกว่า100ล้านยูโรเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้หลายคนอาจนึกถึงซานโดโตนาลีของนิวคาสเซิลหรืออเล็กซานโดบาสโตนีเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญของอินเตอร์มิลานแต่ตามรายงานของ GDS โดยอ้างอิงจากสปอร์ตวินเน็ตระบุว่าเป็นนิโคโลบาเลล่าเพื่อนร่วมทีมของบาสโตนีในอินเตอร์มิลานที่ตรงตามคุณสมบัติดังกล่าวกองกลางในวัย 28 ปีรายนี้เพิ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเขาอีกครั้งในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาบาเลล่ามีบทบาทสำคัญในการช่วยให้อินเตอร์มิลานบุกไปชนะไบเยิร์นมิวนิก 2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรก รายงานชื่นชมฟอร์มของเขาในเยอรมนีว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เห็นแต่หมายเลข 23 เบอร์เสื้อของบาเลล่าทั้งการตอกส้นและการจิ้มบอลเหมือนนักเต้นที่เยื้องย่างอย่างนุ่มนวลและสะกดเพื่อนร่วมทีมคู่แข่งแฟนบอลทุกคน มีการอ้างว่าแมนซิตี้เคยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางจอมขยันรายนี้ซึ่งติดทีมยอดเยี่ยมของศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลี 6 ฤดูกาลติดต่อกันอย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าทุกทีมและเป็นทีมที่สนใจมากที่สุดในการบรรลุข้อตกลง แล้วลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนิโคโลบาเลล่าได้หรือไม่บาล่าเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจมานานแล้วตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบพบกับอินเตอร์มิลานในปี 2022 ซึ่งบาเลล่าติดโทษแบนเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าการที่บาเลล่าลงเล่นไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแย่สำหรับเราเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากผมชอบเขามากเขามีทุกสิ่งที่นักเตะกองกลางคุณมีเขาแข็งแกร่งมีทักษะดีวิ่งได้ไม่มีหมดและอะไรทำนองนั้นเขาเป็นผู้เล่นระดับ top class ลิเวอร์พูลเคยส่งแมวมองติดตามดูฟอร์มของนักเตะทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ 61 นัดรายนี้อย่างใกล้ชิดก่อนที่จะทำการปรับปรุงแผงกองกลางในปี 2023 อย่างไรก็ตามดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้นและหงแดงเซ็นสัญญากับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลวาตารุเอนโดและไรอันสกาเฟนแบกแทน มาถึงปัจจุบันการที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวบาเลล่าในวัย 28 ปีถือเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเนื่องจากสโมสรส่วนใหญ่มักนิยมสัญญากับผู้เล่นในช่วงอายุ 20 ต้นถึงกลางในช่วงหลังมีข้อยกเว้นบ้างสำหรับการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางไม่มีโอกาสทางตันตลาดที่เหมาะสมเช่นติโอโก อาคันตาลาและอันโดแต่ผู้เล่นทั้งสองรายถูกเซ็นสัญญาด้วยค่าตัวที่ไม่สูงนักแต่ห่างไกลจากจำนวนเงินที่ต้องใช้ในการคว้าตัวบาเลล่าเป็นอย่างมาก นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 12 เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ